สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวิมล โสภา เลขที่ สิบเอ็ด ชั้น ม สี่ทับสิบ นิราศนรินทร์คำโคลง บทที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ถึงตระนาว ตระหน่ำซ้ำ สงสารอ่อนเอย จรศึกโศกมานานเนิ่นช้า เดินดง ทุ่งทางระหาร หิมเวศ สารสั่ง ทุกหย่อมหญ้า ย่านน้ำ ลานาง ต่อไปจะเป็นคำศัพท์และความหมายนะคะ ตระนาว ตระนาว หมายถึงเมืองตะนาวศรี ตระหน่ำ ตระหน่ำ หมายถึง กระหน่ำ ซ้ำเติม ท่ง ท่ง หมายถึง ทุ่ง ละหาร ละหาร หมายถึง ห้วงน้ำ หิมเวศ หิมเวศ หมายถึง ป่า ถอดคำประพันธ์ เมื่อกวีเดินทางมาถึงตระนาวศรี ยิ่งทวีความสงสารนาง เพราะพี่ต้องจากนางไปทำศึกเป็นเวลาเนิ่นนานเหลือเกิน ขณะเดินทาง ป่าดง ท้องทุ่ง ผืนป่า กวีฝากหญ้าทุกหย่อมผ่านห้วงน้ำ กวีฝากย่านน้ำทุกย่าน ช่วยลานางแทนพี่ด้วย วิเคราะห์คุณค่าจากบทประพันธ์ หนึ่ง คุณค่าด้านวรรณศิลป์ คือมีการเลือกสรรคำที่มีเสียงเสนาะเพื่อความไพเราะ และมีการเล่นเสียงสัมผัสสระและสัมผัสอักษรภายในวรรคและระหว่างวรรค เช่น ถึงตระนาวตระหน่ำซ้ำ และ เดินดงท่งทางระหาร สอง คุณค่าด้านอารมณ์ คือ ผู้แต่งต้องการสื่อออกมาให้ผู้อ่านเข้าใจ เพื่อต้องการให้ได้รับอรรถรสและการแสดงความรู้สึกออกมาดังคำประพันธ์ที่ว่า ถึงตระนาวตระหน่ำซ้ำ สงสารออนเอย จรศึกโศกมานานเนิ่นช้า เดินดงท่งทางระหาร หิมเวศ สารสั่ง ทุกหย่อมหญ้า ย่านน้ำ ลานาง สาม คุณค่าด้านเนื้อหา คือ การพิจารณาสาระที่ผู้แต่งต้องการสื่อสื่อมายังผู้อ่านและจากบท หนึ่งร้อยสิบแปด จะพูดถึงการคร่ำครวญของกวีต่อสตรีอันเป็นที่รัก สี่ คุณค่าด้านสังคม คือ สะท้อนให้เห็นสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยรัชกาลที่สอง ว่ามีการเดินทางอย่างไร สี่จุดหนึ่ง ฉาก คือปรากฏฉากความคิดถึงและความสงสาร เป็นห่วงเป็นใยอย่างชัดเจน มีการบอกสถานที่ที่เดินทางผ่านหลากหลาย เช่น เดินผ่านทุ่งหญ้า ป่าไม้ ห้วงน้ำ และตะนาวศรี เป็นต้น สี่จุดสอง ความคิด คือ เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงความรัก ความสงสาร และความคิดของกวีต่อสตรีอันเป็นที่รัก เช่น สารสั่งทุกหย่อมหญ้า ย่านน้ำ ลานาง คือกวีได้ฝากย่านน้ำให้นางอันเป็นที่รักแทนเนื่องจากกวีจะต้องไปทำศึกเป็นเวลานาน ซึ่งทำให้ผู้อ่านได้รู้สึกถึงความโศกเศร้าและความห่วงใยที่เต็มไปด้วยความรักของกวี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ